มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ บอกจะดูหลายรอบยังไม่ได้อ่านโจทย์เลย เขาบอกว่าอาทิตย์นะคะ ขายโทรศัพท์มือถือเนี่ย ให้จันทรานะคะ ได้กำไร 20% ขายโทรศัพท์มือถือให้จันทรานะคะ ได้กำไร 20% จันทรานะคะ ขายต่อให้อังคาร ในราคา 4,500 บาท ปรากฏว่าจันทราเนี่ยขาดทุน 25% ก็เลยอยากทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์ขายเครื่องโทรศัพท์มือถือกำไรเนี่ยได้กำไรกี่บาท ทำยังไงดี มีใครบ้าง มีอาทิตย์ มีจันทราใช่ไหม เขาบอกว่าขายโทรศัพท์มือถือให้จันทราได้กำไร 20% แล้วจันทราก็ขายต่อให้อังคารก็คือมี 3 คนนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าจันทราขายต่อให้อังคาร 4,500 เนี่ย แปลว่าจันทราขาดทุน 25% นั่นหมายความว่า ขาดทุน 25% แปลว่าถ้าเทียบจากต้นทุนธรรมดา ต้นทุนคือ 100% ถูกไหม จันทราขายแค่ 25% แปลว่าจันทราขายได้แค่ 75% ดังนั้น 75% ของไหนของใครก็ต้องเป็นของเงินที่จันทราซื้อมาจากอาทิตย์นั่นแหละ ของอะไรไม่รู้ แต่ว่ารู้ออกมาว่าขายได้แค่ 4,500 เนี่ยมันขาดทุน ดังนั้นเราก็จะใช้แม่ 25 ตัดนะคะ อันนี้ได้ 3 อันนี้ได้ 4 ดังนั้นย้ายข้างสมการนะคะ 4 หารอยู่เนาะ ก็ย้าย 4 ขึ้นไปคูณนะคะ 3 คูณอยู่ก็ย้าย 3 ลงไปหาร ดังนั้นตัดออกมาก่อน อันนี้ได้ 1,500 แสดงว่า A ในที่เนี้ยคือ 6,000 แต่มันไม่ใช่คำตอบนะคะ เพราะว่า A ในที่เนี้ยมันคือต้นทุนของจันทราที่ซื้อมา นั่นหมายความว่า A ตัวเนี้ยคือใคร A ตัวนี้ก็คือ ที่ซื้อมาจากอาทิตย์เอาแค่นี้ก่อน ตรงนี้เข้าใจไหม สวัสดีค่ะ คุณอังกะลุง คุณแก้มนะคะ คุณเกม ราคานี้จันทราให้อังคาร 4,500 ขาดทุน 25% หมายความว่าตอนที่ตัวเองซื้อมา ตัวเองซื้อมา 6,000 แต่ขายต่อให้คนอื่นแค่ 4,500 ยังไงก็ต้องขาดทุนอยู่แล้ว ดังนั้น 6,000 นี้คืออะไร 6,000 นี้ก็คือเป็นราคาที่อาทิตย์ขายต่อให้จันทราถูกไหม นั่นหมายความว่าอาทิตย์ขาย 120% ของต้นทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้ออกมาว่า 120% เนี้ยมันคือ 6,000 บาท ดังนั้นนะคะย้ายข้างอีกหนึ่งรอบ อันนี้ใช้แม่ 20 ตัดเนาะ อันนี้ได้ 6 อันนี้ได้ 5 นะคะ ดังนั้นถ้าจะหาค่า A ย้าย 5 ขึ้นไปคูณนะคะ แล้วก็ย้าย 6 เนาะไปหาร 6 กับ 6,000 ตรงนี้ก็จะตัดกันได้ 1,000 1,000 คูณ 5 ได้เป็น 5,000 เขาก็เลยถามว่าจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวนี้ย้ายนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์ ขายได้กำไรเท่าไหร่กันแน่เทียบเลย ตอนนี้ได้คำตอบอย่างเอ่ย ต้นทุนของอาทิตย์คือ 5,000 แต่ตอนที่อาทิตย์ขายให้จันทราเนี่ยคือ 6,000 ดังนั้นเทียบเลยกำไรเกิดจากอะไรกำไรเกิดจาก ราคาขายนะคะ ลบออกด้วยต้นทุน ดังนั้นราคาขายของเขาคือ 6,000 ใช่ไหม 6,000 ในที่นี้เป็นราคาที่จันทราขายให้อังคารก็จริง แต่มันก็คือไม่ใช่จันทราขายให้อังคาร คือจันทราซื้อจากอาทิตย์ ดังนั้นอาทิตย์ก็คือขาย 6,000 แล้วก็ลบออกด้วยต้นทุน 5,000 นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดต่างกันอยู่กี่พันเอ่ย ข้อขอไข่นะคะ ต้องตอบข้อขอไข่นะ ต่อไปนะคะ ข้อ2เขาบอกว่า ร้านค้านะคะ ติดราคา iPad เอาไว้เนี่ย 21,000 บาท เวลาขายนะคะ ลดให้คนซื้อ 8% ร้านค้าก็ยังคงจะมีกำไรอยู่อีก 15% ถามว่าต้นทุนของ iPad เครื่องนี้เป็นเงินเท่าไหร่ ดูใหม่นะ ร้านค้านะคะ ติดราคา iPad ไว้ 21,000 บาท อันนี้คือเขาเรียกว่าราคาป้ายนะคะ 21,000 ขายให้คนที่ซื้อไป 8% แต่ ลดให้คนที่ซื้อไป 8% แปลว่าตอนที่เขาซื้อเขาซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ เขาก็จะซื้อแค่ซื้อ 92% ใช่ไหมจากราคาที่ติดป้ายไว้ คุณอังกรุงบอกว่าข้อ 2 ลองคิดได้แล้ว 16,800 เราลองมาเช็คกันนะว่าจริงไหม ลดให้ 8% แปลว่าตอนที่ซื้อคือ 92% งั้นเรามาดูก่อนว่าราคาที่ซื้อเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นหาไว้ก่อนเลย ซื้อจริง เท่ากับ 92 ส่วน 100 ใช่ไหมของ 21,000 บาท 0 ตัด 0 0 ตัด 0 ก็จะเหลือแค่ 92 คูณ 210 ก็ได้เป็น 92 คูณ 210 ออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 19,320 อันนี้คือราคาหลังจากที่เขาลดแล้วนะ ก็คือเสร็จแล้วประโยคที่ 1 แต่เขาบอกว่าหลังจากที่ลดเนี่ยก็คือไอ้ราคาตรงเนี้ย 19,320 เนี่ย ราคาเนี้ยมันยังได้กำไร ก็คือมีกำไร 15% แสดงว่าจริงๆมันไม่ได้ลดหรอก มันแกล้งว่าเหมือนจะลด แต่ความเป็นจริงคือบวกกำไรไว้อยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าราคาเนี้ยมันคือ 15% ได้กำไรละ 15% แสดงว่าตอนที่ขายจริงๆราคาเนี้ยมันก็คือ 115% ของต้นทุนถูกไหม 115% ของต้นทุนคิดออกมาได้เป็น 19,320 นะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะหาต้นทุนทำยังไง ก็เอา 19,320 คูณกับ 100 แล้วหารด้วย 115 ได้ไหม 19320 คูณ 100 หาร 115 คิดออกมานะคะ จะได้เป็น 16,800 บาทนะคะ คุณจิรัตน์ตอบถูกนะคะ คุณอังกะลุงตอบถูก อันนี้ตอบช้อยข้อกอไก่นะคะ ต โอเค คุณอนุรักษ์ตอบถูกนะคะ ตั้งเฟซคุณอนุรักษ์ได้เนาะแบบแม่ป่าจะชอบมาคอมเมนต์พวกโจทย์แต่ละวันอะเนาะคำถามประจำวัน คุณสุรศักดิ์นะคะ ตอบถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิติพรนี่คือข้อที่2นะ ไปต่อนะคะ ข้อที่3เขาบอกว่าเสื้อตัวหนึ่งนะคะ ต้นทุน500 บาท จะต้องตั้งขายไว้ประมาณกี่บาท โดยที่ถ้าลดให้ลูกค้าที่ซื้อด้วยเงินสดแล้วร้อยละ 10อ่ะ แต่ก็ยังจะได้กำไร 20% โจทย์แบบนี้ออกบ่อยมาก จะคิดไม่เหมือนกับ2อันเมื่อกี้นะ เพราะ2อันเมื่อกี้ถามหาต้นทุน แต่อันเนี้ยให้ต้นทุนมาถามว่าจะต้องตั้งขายเท่าไหร่อ่ะ โดยที่อยากได้กำไรแล้ว 20% แต่ก็ต้องทำเหมือนจะลดด้วยนะ ทำเหมือนจะลดร้อยละ 10 แต่ความจริงคือบวกกำไรไว้อยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราต้องคิดก่อนมันจะมีอยู่2อย่าง ให้เลือกก่อนว่าควรจะเลือกอันไหนระหว่าง ราคาที่ลดร้อยละ 10กับตั้งกำไรก่อน ควรทำอะไรก่อนดี สวัสดีค่ะน้องชงหมิง สวัสดีค่ะน้องเจเจ เขาอยากได้กำไร 20% ใช่ไหม ต้องคิดกำไรก่อน แล้วเดี๋ยวลดด้วยเงินสด 10% เนี่ย อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ กำไร 20% หมายความว่าตอนที่ขายอ่ะ ก็ต้องขายไป 120 เนาะ ถ้าทุนมี 100 อยากได้กำไร 20 ก็ต้องขาย 120 นะคะ ดังนั้นอยากได้กำไร 20% เพราะฉะนั้นก็จะต้องตั้งขายเป็น 120 ส่วน 100 ของ 500 นะคะ ดังนั้นตัดกันออกมาได้ อันนี้ตัดออกมาได้หมดเลย ใช้แม่ 100 ตัด ก็จะได้เป็น 600 ถ้าโจทย์ไม่ได้มีประโยคที่ไฮไลท์สีฟ้าเนี่ย จบละ ก็คือขาย 600 บาท แต่เขาก็บอกว่าอันนี้คือกำไรแล้วนะ แต่ก็ต้องทำเหมือนจะลดอะ 10% แต่ก็ยังคงได้กำไรอีก 20% ข้อนี้มีใครตอบได้ไหมคะว่าจะต้องตั้งราคาสูงกว่าหรือต่ำกว่า 600 อ่านในลองคอมเมนต์มาสิ ไอ้ที่บอกว่าลด 10% เนี่ย หมายความว่าราคาที่ลดแล้วเนี่ย สูงกว่าหรือต่ำกว่า 600 ลองอ่านโจทย์ดีๆนะ คุณจิรัตน์บอกว่า 667 นะคะ วิธีการก็คือ คุณอนุรักษ์ก็บอกว่า 667 นะคะ ยังไงอ่ะ เราก็ต้องตั้งราคาให้สูงกว่า 600 อยู่แล้วถูกไหม เพราะทำเหมือนจะลดมาก่อน ลดออกมาเนี่ยกำไรเน็ตๆเลย ก็จะอยู่ที่ 20% ดังนั้นนะคะ ตั้งเผื่อลด ตั้งเผื่อลด 10% หมายความว่าก็ต้องบวกเพิ่มอีก 10% ใช่ไหม จาก 100% เนี่ย ปกติเนี่ย ถ้าขาย 90 เขาก็จะตั้งไว้ 100 เพราะว่าเผื่อลดไป 10 บาทใช่ปะแต่อย่างอันเนี้ย ราคาของเราอ่ะ มันเป็น 600 ก็จะเป็น 600 คูณ 100 ส่วนด้วย 90 นะคะ ตัดได้ตัดเลย มันจะเป็นทศนิยมนะข้อนี้มันจะไม่ลงตัวแต่ว่าเขาจะใช้ค่าประมาณเขาไม่ได้ถามว่ามันคือกี่บาทเขาใช้คำว่านี่ไงประมาณกี่บาทนั่นหมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเจอคำว่าประมาณให้นึกไว้ก่อนว่าอ๋อมันน่าจะไม่ใช่จำนวนเนี้ยเป๊ะๆแต่เอาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดดังนั้นนะคะ0ตัด0คิดออกมาตอนแรกนะมันจะได้เป็น 6 6 6.66666 ไปเรื่อยๆถ้าเราตัดออกมาให้เป็นจำนวนเต็มนะคะก็จะประมาณอยู่ที่667นะคะ ตอบช้อยข้อกอไก่ถูกต้องนะคะ โอเคน้องชงหมิงถูกต้องนะคะน้องพิชยาภาถูกต้อง น้องชื่อน้องไออุ่นใช่ไหมคะโอเคจะได้จำเนาะคุณแก้มสูงกว่าทุกคนตอบกอไก่ถูกต้องหมดเลยนะคะดีมากแต่ว่าเดี๋ยวจบ5ข้ออย่าเพิ่งออกนะอ้อมมีโจทย์ข้อนึงจะมาถามนะคะเป็นข้อที่แบบโพสต์ไว้เมื่อคืนแล้วแบบมีคนตอบผิดเยอะมากตอนแรกผิดเยอะมากเพราะมันเหมือนจะง่ายแต่มันยากแต่ว่าเดี๋ยวให้จบ5ข้อนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลองมาทำกัน ต่อไปนะคะข้อนี้ข้อที่4เนาะเป็นข้อที่4นะคะ เขาบอกว่าสินค้าชนิดหนึ่งนะคะราคาเนี่ยที่ปิดราคาเนี่ยก็คือติดป้ายเอาไว้ 1,331 บาทแต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อด้วยเงินสดก็จะลดให้ 20% คำว่าลดให้ 20% หมายความว่าตอนที่เขาจะต้องจ่ายเนี่ยก็จะจ่ายแค่ 80% ถูกไหมจาก 100% จากราคาที่ติดป้ายไว้ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าเนี้ยด้วยเงินสดปรากฏว่าร้านก็ยังมีกำไรอีก 10% อันเนี้ยเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์2ชั้นแต่ว่ายังไม่ได้ยากมากนะแต่เป็น2ชั้นนะคะก็คือทำเหมือนว่าลดไป 20% แต่ตัวเองอ่ะก็ยังได้กำไรอยู่อีก 10% ก็คือไม่ขาดทุนอ่ะต่อให้ลดก็ไม่ขาดทุนเขาก็เลยถามว่าต้นทุนสินค้าชนิดนี้เป็นเท่าไหร่ทำยังไงดีต้นทุนสินค้าชนิดนี้ คุณอนุรักษ์บอกว่า968นะคะข้อขอไข่คนอื่นคิดได้ยังจ่าย 80% นะคะก็จะได้เป็นจ่าย80ส่วนร้อยของ 1,331 เนาะแล้วเราก็ตัดตัวเลขออกมานะคะตอนแรกมันจะยังเป็นทศนิยมนะมันจะอยู่ที่ 1,064.8 บาทนะคะ อันนี้ก็คือกรณีที่เขาลดไปละ 20% แต่ยังไม่จบเพราะว่าไอราคาตรงเนี้ย 1,064.8 บาทเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ยังได้กำไร 10% ถูกไหมได้กำไร 10% แสดงว่าจริงๆไอตัวเนี้ย 1,064.8 อ่ะมันคือ 110% ได้กำไร 10% แสดงว่าตอนขายอ่ะ ก็จะขายไป110ของต้นทุนใช่ไหมย่อมก็ทดตรงๆเลยเนาะเป็น110ของต้นทุนมีค่าเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ราคาต้นทุนนะคะเราย้าย100เนี่ยขึ้นไปคูณกับฝั่งนู้นเพราะ100มันหารอยู่ใช่ไหมย้ายขึ้นไปคูณแล้ว110มันคูณอยู่เราก็ย้ายไปหารนะคะปรากฏว่าคิดออกมาลงตัวพอดีเป๊ะเลยก็จะมีค่าเป็น968นะคะตอบช้อยข้อของไข่ โอเค คุณบางแวถูกต้องนะคะจำได้คุณบางแวคือมาคอมเมนต์ว่าทำหมดแล้วใช่ไหมรอเฉลย คุณจิรัตน์ถูกต้องนะคะ โอเค อ่ะไปต่อนะ ข้อสุดท้ายนะคะ หลังจากข้อสุดท้ายอย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวจะมีอีกข้อหนึ่งนะคะมาถามนะ อันนี้นะเขาบอกว่าหนูนาปิดราคาเสื้อตัวหนึ่งโดยคิดราคาโดยคิดกำไรไว้เนี่ย30%เมื่อลูกค้ามาซื้อก็ลดให้อีก 20%ข้อไหนไม่ถูกถามหาข้อที่ไม่ถูกนะคะ อย่าไปตอบข้อที่ถูกนะโจทย์ไม่ได้บอกมาเลยว่าราคาเสื้อตอนแรกคือเท่าไหร่แต่บอกมาแค่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆก็คือเทียบจาก100ทำยังไงดีข้อนี้ เรากำหนดยังไงดีเอ่ยโจทย์ไม่ยอมบอกอะไรมาเลยโจทย์บอกมาแค่นี้เราก็ตั้งง่ายๆคุณจิรัตน์บอกว่ากอไก่นะคะ เราก็ตั้งง่ายๆเนาะถ้าเขาไม่บอกราคาไม่บอกอะไรมาเลย เราก็ให้ทุนเนี่ยเป็น100 บาท ถูกไหมเขาบอกว่าเขาอยากได้กำไร 30% ก็แปลว่าตอนขายอ่ะก็จะต้องติดป้ายไว้130ใช่ไหมเพราะว่าอยากได้กำไร 30% 30% ของ100ก็คือ30ทุน100ติดป้ายไว้130 บาท เพราะอยากได้กำไร 30% แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ลดให้ลูกค้าอีก 20% ถ้าเขาลด 20% แสดงว่าตอนขายจริงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ขายจริงกี่เปอร์เซ็นต์ ขายจริงก็จะเหลือแค่ 80% ของราคาป้ายที่ตั้งใจว่าจะขายไว้เท่านี้0ตัด0 0ตัด0ก็จะเหลือ8คูณ13นะคะ มีค่าเป็น104นั่นหมายความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุน100 บาท ขายจริง104 บาท ก็จะได้กำไร กำไรก็เกิดจากราคาขายลบต้นทุนถูกไหมราคาขายก็คือ4 บาท 4 บาทเทียบจาก100เนี่ยมันก็คือแค่ 4% ก็ไก่บอกว่าหนูนาขายเสื้อตัวนี้ได้กำไร 10% ผิดละเขาถามข้อที่ผิดต้องตอบช้อยข้อกอไก่ถูกไหมน้องช่วงหมิงถูกต้องนะคะ น้องคุณคำพีถูกต้องนะคะ คุณจิรัตน์ถูกต้อง อันนี้ก็คือเป็นกำไรง่ายๆเนาะ2ชั้นนะคะ ยังไม่ได้ยากมาก แล้วก็อันนี้ตามตารางที่อ้อมลงไว้เลยเนาะพรุ่งนี้นะคะจะติว operation เลขาคณิต มุมเศษส่วนซ้อนนะคะ มีคำถามข้อหนึ่งที่อ้อมอยากจะถามคือข้อนี้เดี๋ยวสักครู่นะ เพราะว่าเป็นข้อที่โพสต์ไว้เมื่อคืนนะคะ แล้วแบบเห็นนะเสียงมันซ้อนไหมนี่ข้อนี้มีใครตอบได้ไหมคะเขาบอกว่าข้อใดถูกต้องกอไก่บอกว่า10แล้วก็ให้สัญลักษณ์มา อ่านว่า10หาร2ขอไข่3คูณ4เขียนในรูปการบวกได้เป็นแบบนี้คอควายบอกว่า5ยกกำลัง3คือ5คูณกัน3ครั้ง และงองูคือ3คูณ4เขียนในรูปการบวกได้เป็นแบบนี้ มีใครตอบได้ไหมข้อนี้เป็นข้อที่ผิดมากที่สุดแล้วส่วนใหญ่มองจากในคอมเมนต์อะเนาะแบบ30นาทีแรกเมื่อคืนก็จะลงช้อยเป็นข้อคอควายเนี่ยเกือบทุกคนเลยนะคะมีใครตอบได้ไหมเอ่ยข้อนี้ว่าต้องเป็นข้อไหน ได้ไหม บางคนบอกว่า ขอตอบทุกข้อเลยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าคำตอบข้อที่ถูกมันมีอยู่แค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ น้องช่วงหมิงบอกว่า งองูใช่ไหมแต่ว่าจริงๆในโพสต์เนี่ยพี่อ้อมเฉลยไว้แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเห็นเฉลยของพี่อ้อมหรือเปล่านะคะ ได้ไหมเอ่ย น้องพิชยาภาขอไข่ใช่ไหมคุณใบเตย งองูคุณจิรัตน์บอกว่าขอแก้ตัวเป็นขอไข่จริงๆอ่ะมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่ เขาอธิบายไว้ว่ากขอคองอเนี่ยวิธีการคิดแต่ละอันอันไหนถูกอันไหนผิดก็คือเป็นรุ่นน้องของพี่อ้อมเองที่มหาลัยนะคะชื่อน้องต้อมก็คือเขาคอมเมนต์ไว้นะคะมันจะเป็นคอมเมนต์ยาวๆที่คอมเมนต์เยอะๆอ่ะเขาอธิบายไว้ให้แล้วนะเขาบอกว่ากอไก่เนี่ยคนส่วนใหญ่คุณครูที่โรงเรียนก็มักจะอ่านผิดมันอาจจะทำให้เด็กอ่ะเข้าใจผิดไปด้วยอย่างตรงนี้ค่ะมันเป็น10แล้วก็เป็นสัญลักษณ์การหารใช่ปะแล้วก็เป็น2นะคะคุณครูที่โรงเรียนก็ชอบอ่านว่า10หาร2 10หาร2เวลาเราพูดกับเพื่อนอ่ะเราชอบพูดแค่ว่า10หาร2แต่ในความเป็นจริงอันนี้มันเป็นคำพูดที่ผิดมาตลอดเลยนะเพราะว่า มันจะต้องอ่านว่า10หารด้วย2ต้องเติมคำว่าด้วยลงไปนะคะเพราะว่า10เนี่ยหารด้วย2 2มันเป็นตัวหารต้องอ่านว่า10หารด้วย2แต่ถ้าเราพูดว่า10หาร2อ่ะมันจะกลายเป็นว่า10อ่ะไปเป็นตัวหารแล้ว2ไปเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยผิดทันทีนะคะคราวนี้ข้อขอไข่พี่อ้อมขอเก็บไว้ก่อนเพราะขอไข่กับงองูเนี่ย มันคล้ายๆกันเนาะแค่ว่ามันเขียนไม่เหมือนกันอันนึงมี4 3ตัวอันนึงมี3 4ตัวเรามาดูข้อคอควายก่อน เขาบอกว่า5ยกกำลัง3เนี่ยคือ5คูณกัน3ครั้งใช่ไหมเอางี้พี่อ้อมขออธิบายเพิ่มเติมในนี้นะคะ คำว่า5ยกกำลัง3เราก็รู้แหละว่ามันคือ5คูณ5คูณ5ใช่ปะทุกคนเข้าใจว่าโอเคมันมี5ทั้งหมด3ครั้ง ทุกคนก็จะเข้าใจอย่างเงี้ยมาตลอดว่าต้องมี5 3ครั้ง5 3ครั้งแต่ความจริงมันคือความเข้าใจที่ผิดเพราะว่าคือเราเรียกด้วยความชินปากอะเนาะจริงๆอะมันไม่ใช่5คูณกัน3ครั้งนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเขียนว่า5คูณ5แบบเนี้ยความหมายของมันคือ5คูณกัน1ครั้งนะคะเพราะในเครื่องหมายคูณเนี่ยการคูณจะนับว่าเป็นกี่ครั้งให้นับจากสัญลักษณ์เครื่องหมายคูณแบบนี้มันคือ5คูณกัน1ครั้งแต่เราเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า5คูณกัน 2 ตัวไม่เหมือนกันนะ 5 คูณกันกี่ครั้งนับจากเครื่องหมายคูณ แต่ถ้าคูณกันกี่ตัวนับจากตัวเลข ดังนั้นอันเนี้ยสัญลักษณ์การคูณมีกี่ครั้ง มี2ครั้ง เขาจะเรียกว่า5คูณกัน2ครั้ง ถ้าน้องอยากจะใช้เป็นคำว่า3น้องจะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า5คูณกัน3ตัว ไม่ใช่3ครั้งนะคะ คือมันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าทุกคนก็จะแบบเฮ้ยมันถูกหมดไม่ใช่หรอ แต่ความจริงคือไม่ใช่นะ ตอนนี้ตัดช้อยไปได้ละ2ข้อ กอไก่กับคอควายตัดทิ้งไปเลยนะคะ คราวนี้เหลือขอไข่กับงองู สมมติพี่อ้อมเขียนว่า A บวก A บวก A บวก A อ่ะไหนลองตอบสิ A บวก A บวก A บวก A ได้กี่ A อันนี้ได้กี่ A เอ่ยกำลังทบทวนให้น้องๆเข้าใจได้มากขึ้นนะ อันนี้ได้กี่ A มี A 4ครั้งใช่ไหมก็เป็น 4A คำถามคือแล้ว4มาจากไหน ก็แปลว่า4เนี่ยมันมาจากจำนวนครั้งของ A แล้วนับ A ได้4ครั้ง เราเอา4ขึ้นก่อนแล้วมาเขียนเป็น A ดังนั้นนะคะ ถ้าน้องจะใช้เป็น4บวก4บวก4แบบนี้ทำไง น้องก็ต้องนับว่ามี4กี่ครั้ง คือเอาจำนวนครั้งขึ้นก่อนถูกไหมเอาจำนวนครั้งขึ้นก่อนก็คือมี4 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งอ่ะมี4ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา3มาวางไว้ก่อน ตัวหน้านะคะ เกิดจากจำนวนครั้ง ดังนั้นอันนี้3คูณ4เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบช้อยข้อขอไข่ทำไมถึงไม่ใช่ข้ององู เพราะข้ององูเนี่ยอ่ะน้องลองนับดูนะ มี3กี่รอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ เอาจำนวนครั้งขึ้นก่อนนะคะ ตรงเนี้ยมันจะใช้เป็น4คูณ3นี่คือความแตกต่างนะ มันเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ ทุกคนจะมองว่ามันถูกหมด แต่ความเป็นจริงคือถ้าใช้หลักตามหลักการเนี่ย มันก็จะมีจุดแตกต่างเนาะ อันเนี้ยข้อที่1นะคะ จะต้องเพิ่มคำว่าด้วยลงไป พอถ้าเราใช้คำว่า10หาร2 10อ่ะจะกลายไปเป็นตัวหารของ2ซึ่งไม่ใช่ละ แบบนี้ไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง การคูณที่เขียนอยู่ในรูปของการบวกนะคะ สัญลักษณ์การคูณตัวแรกตำแหน่งแรกมันคือจำนวนครั้งจำนวนรอบเนี่ยมี4 3รอบก็ต้องเอา3มาก่อน เพราะฉะนั้นมี3 4รอบต้องเอา4ขึ้นก่อน แต่ถามว่าผลลัพธ์มันเหมือนกันไหมมันเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ถามว่ามีผลลัพธ์เท่าไหร่ เขาใช้คำว่าเขียนในรูปการบวก เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะ ตัวหน้าของการคูณนะคะ มันคือจำนวนครั้ง แล้วด้านหลังเนี่ยถึงจะเป็นตัวเลขนะคะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ติวแบบสั้นๆเบาๆ แล้วก็ตามหัวข้อเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเปิดให้ดาวน์โหลด ชอบแบบไหนมากกว่ากันเอ่ยโหวตตอนนี้เลย คือพี่อ้อมชอบทำแบบเป็นสไลด์ แต่ว่ากลัวน้องๆจะแบบเซฟรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่อยากเซฟเยอะ อยากเซฟไว้แผ่นเดียวอะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างไฟล์ที่เป็นรูปภาพหรือว่าสไลด์อ่ะรูปภาพหรือ PDF ถ้า PDF เดี๋ยวพี่อ้อมจะโพสเป็น PDF แล้วให้โหลดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปภาพก็คือจะโพสไว้หน้าเพจเลยนะ แล้วก็จะไม่ได้ลบออกนะคะ พรุ่งนี้ก็จะติว operation นะคะ แล้วก็วันพุธเลขาคณิตพฤหัสมุมและเส้นขนานนะคะ แล้วก็วันศุกร์เป็นเศษส่วนนะคะ เป็นเศษส่วนซ้อนเนาะในกพอาจจะไม่ค่อยได้เจอมาก แต่ก็คือมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ เที่ยง 5 นาทีของทุกๆวันธรรมดานะคะ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะ ใน 7 วันนะคะ ติวให้ไปเลย 5 วันเอกสารฟรี เซฟได้ตลอดนะคะ โอเค อยากได้เป็น PDF โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้อม โพสต์ไว้ให้เป็น PDF เนาะ ถ้าใครอยากได้รูปภาพเป็นแบบสไลด์อย่างเงี้ย บางคนชอบแบบสไลด์เนาะ แบบไปจดใน iPad นั่งอ่านทีละหน้าอะไรเงี้ย ก็สามารถขอมาได้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ